เอิมสวัสดีครับ ผมคือนาย Psycho Gamer นะครับนะ และตอนนี้เออ ผมก็อยู่กันในเกม GTA DayZ นะครับแหม แหมโอเยนะครับ อืมไอคนนี้มันชื่อว่าโอเยนะครับ มันต้องการอะไรจากสังคมนะครับผมก็ไม่รู้นะครับ แหม นี่ต้องวิ่งไปตบหัวสักหน่อย ทักทายทักทาย อือหือ อ่ะมันต่อยกูขึ้น มึงจะเอามึงจะเอามึงเสกรถมามึงจะเอาเอาไปไหน เดี๋ยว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  เดี๋ยวโอ้โอ้กูนอนแล้ว กูลุกอะเอาเดี๋ยวต่อยกูต่อยแล้ววะต่อยไม่โดน อย่างนี้ต้องมาเวียนมาแวะวิ วิ เออเขี้ยล้ม อ่ะเออกูยอมกูยอมกูยอม นะกูยอมแล้ว กูยอมแล้วกูตายแล้ว บอกว่ากูยอมแล้วไง โอ้กูนั่งก่อน ยอมแล้วครับแม่ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ยอมแล้วครับพี่แม่ อ้าวอ่ามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ นะตอนนี้คุณก็อยู่ผมนะครับใน GTA DayZ นะครับแม่ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟของคุณ Hiroshi เซิร์ฟนะครับ Hiroshi นะครับ ไม่ใช่ฮารุฮินะเป็น Hiroshi นะ นะหรือว่าคุณเคียวนั่นเองทุยคุณเลี้ยวสัตว์ไม่ใช่เลี้ยไม่ใช่เคียว ชอบพูดผิดนะ ก็เซิร์ฟนี้ครับเป็นเซิร์ฟที่ มีความพิเศษกว่าเซิร์ฟอื่นนะครับ ที่ไม่เคยมีนะครับก็คือ มันเรา เขาแจกรถให้เรานะเออ นะ ก็มีรถครับกด เอฟ สาม ดูครับ ก็สามารถ เฮ้ยไม่ใช่กด เอฟ สี่ ดูครับก็สามารถซื้อรถได้นะครับ นี่ก็จะมีราคาสามร้อยบาทนะ ก็สองร้อยห้าสิบบาทอะไรเงี้ยนะก็ถ้าอยากได้คุณก็ donate เอานะครับ แต่นี่ครับรถคนจนครับ ไม่จำเป็นต้อง donate ก็ซื้อได้ครับแม่ก็มีคาร์ครับ คาร์ก็คือรถโกคาร์ที่ไอ้ไอ้เกียร์นั่นขับไปเมื่อกี้นั่นเอง ต่อไปก็ mountain bike
เฮ้ยอย่ายิงนะเว้ย
ต่อไปก็ bike ธรรมดา
คนที่แว้นอยู่ไอ้หน้า area อย่ายิงผมนะ
โอเค แม่ ตอนนี้ต้อง เรามาเริ่มการเอาชีวิตรอดกันดีกว่านะ ก็ การเอาชีวิตรอดที่ดีเนี่ยเราต้อง หนึ่งเลยนะครับไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับ แบบวิธีเมื่อกี้มันก็ผิดนะครับแม่ ก็ถ้าเราเข้าไปวิ่งต่อยเขาอย่างนั้นนะ เขาอาจจะควักปืนเอามายิงเราเลยก็ได้นะใครจะไปรู้ มันก็มันเป็นอะไรที่เสี่ยงอยู่นะครับแม่ ประการที่สองเลยครับต้องทำตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาตินะ ก็คือเราต้อง อย่าวิ่งครับเราต้อง ถ้าไม่จำเป็นอ่ะเราต้องเราต้องไม่วิ่งนะครับ เพราะว่ามันมันจะเป็นอะไรที่ เสียงดังนะครับทำให้ พวกซอมบี้มันรู้ตัวนะครับ หรือไม่ก็มีมีบัณฑิตเนี่ยมามายิงเราได้เห็นเราหมั่นไส้นะ และประการที่สามนะครับเราต้อง ต้องหาอาหารนะครับแล้วก็อาวุธนะ เอาไปเอาชีวิตรอดนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับผมก็โอะตกอีกแล้วโอ้โหเสียเลือดฟรีๆเลย นะครับแล้วก็ประการที่สี่นะครับแหมคุณอย่า ทำอะไรผาดโผนนะครับแหมเมื่อกี้ อืมเพิ่งตกมาเจ็บเลยครับอืม เลือดจากหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองเหลือหนึ่งพันหนึ่งแล้วโอ้ นะ หลังจากที่เราพูด หลักการเอาชีวิตรอดให้แล้วเนี่ยนะ ก็ในเวลาเสกรถครับ เอาอะไรดีอืมขี่จักรยานดีกว่านะ แน่ มา เซิร์ฟนี้ครับก็มี ระบบการพูดคุยผ่านไมโครโฟนนะครับก็ ทำให้ มีเกรียนหลายคนเข้ามาพูดใส่ไมค์นะครับเอ้ยเจอรถวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถใครวะ แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยจึ๊กกระจึกเอ้ยจึ๊ก จึ๊กเอาเฮ้ยรถแม่งขับได้ ขับตามขับตามครับขับตาม เฮ้ยเฮ้ยรถรถเจอรถเจอรถ เฮ้ยเจ้าสวัสดี เจ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะเอาอ่ะจะเอาอ่ะ กิ้ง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 สวัสดีพี่ นี่ต้องท้าครับต้องท้าครับ แข่งรถกันเป้า แข่งกัน เออ ปิ้ว เอาพูดอะไรวะเนี่ย ไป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 โอ้ยมันมันเร็วกว่าเราเยอะครับ เฮ้ยต้องแข่งกับมันครับต้องแข่งกับมัน วิ่ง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  ตามมันให้ได้ เฮ้ย แหมมัน ความเร็วต่างกันเยอะครับแหม ขนาดกูเป็นจักรยานเนี่ยแน่อ่อนให้ครับแม่ มันไปนู่นเลยครับ อือหือ ฟิวโอ้เจอรถแล้วเว้ย อี โอ้ยหรือแป๊กแป๊ก เนี่ยนั่นไงกูช็อกเลย แม่ ก็ที่คุณเห็นนี่มันเป็นมันก็คือเป็นอาการอย่างหนึ่งของเกมนะครับก็คือ อาการช็อกนะครับ ช็อกที่เอาไว้เขียนกระดานอะไรเงี้ยทุยไม่ใช่นะมันคือเป็นอาการครับอาการแบบ อาการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ สั่นแบบรุนแรงครับเหมือนไข้จับสั่นไม่ใช่นะ เหมือนกับอาการลมบ้าหมูอะไร ที่หลายๆคนเป็นนะแต่อันนี้มันคืออาการช็อกครับคุณต้องใช้ painkiller ครับกด J ขึ้นมาเปิดช่อง inventory นะครับ ใช้ painkiller ครับกดใช้ก่อน นะ ก็ มันจะทำให้เราหายช็อกหายช็อกครับ เฮ้ยเจอของแหม ของที่คุณเห็นนะมันคืออะไรต้องสำรวจนะครับเข้าไปแล้วกด J ดู แม่มี pasta can ครับคืออาหาร เอาไว้กินได้ครับยามหิวครับ ส่วนนี้ครับ empty gas canister ก็คือ ถังน้ำมันนะครับแต่มันก็ไม่จำเป็นอะไรกับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับเพราะว่าเรามีรถอยู่แล้วนะ นี่คือ map ครับแหมเป็น Tool Belt นะครับ สำหรับช่องเก็บของ Tool Belt เนี่ยเราสามารถใส่ของได้แบบ ไม่จำกัดเลยนะครับเพราะว่า เป็นเป็นอะไรของที่เกียนอยู่เนี่ย ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมแบบใส่ได้ไม่จำกัดนะครับสังเกตดูนะครับ เราจะมีสล็อตของเราอยู่นะครับ นี่ครับ สมมติอ่ะเอา pasta can ออก สล็อตก็เหลือสองครับแหม เวลานะใส่ไปนะสล็อตเพิ่มมาสามครับแต่สำหรับสำหรับ Tool Belt เนี่ยนะมันพิเศษอยู่นะครับ ก็ใส่ไปครับแหมสล็อตไม่เพิ่มครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมอยู่ นะไปไปไป เจอสะพานเว้ยสะพานข้างหน้า โอ้สะพานแม่งสูงด้วย อือหือขับไปแล้วครับแม่พี่น้องความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงห้าสิบเก้ายังไม่ถึงหกสิบเลยกูตกแล้ว วิว วิวข้ามสะพานให้ได้เย้ เกือบข้ามได้แล้ว อืมเออ ยังข้ามไม่ได้ครับอืม สะพานสะพานฝั่งนั้นเราไม่ สมควรจะข้ามไปนะ แม่ มันอันตรายนะข้ามสะพานแดงดีกว่า ดีกว่าเยอะนะอีเข้าเมืองนะ นี่ครับทางที่ดีครับ ปั่นจักรยานไปสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับแม่ คนในเมืองเขาโหดครับแม่เราต้อง ย่องเบาไปครับ เงียบๆนะไปเงียบๆอย่าให้ใครได้ยินเอาไว้ แหม่ เงียบเงียบเงียบ กูจะกระซิบทำไมวะเนี่ยนะอันตรายจริงๆอือหือ นั่นครับมีของนี่เราเก็บแล้วเฮ้ยเจอกระเป๋า อะไรเอ่ย อ่า Arise Backpack นะครับ หรือว่า Alice นั่นเอง แหม่ได้กระเป๋ามาแล้วอือหือเฮ้ยอือหือ หมาป่าครับ หมาป่าหรือว่าหมาจิ้งจอกวะ ไม่ดูนะเราต้องเดินเข้าไปดูใกล้ๆครับ เราจะได้ดู จิ้งจอกครับแม่หน้าอย่างนี้นะ จิ้งจอกครับเดินเข้าไปใกล้ยังไม่มามาหากูอีก ยิ้วจิ้งจอกเก็บมันมา อ้าว เฮ้ยกูไม่น่าเล่นเลยอ้าวกระเป๋าสำหรับ GTA DayZ แล้วเนี่ยนะ มันมีอยู่ประมาณสามไซส์ครับ นี่สี่ไซส์สี่ไซส์อืม มันมี สำหรับสำหรับเซิร์ฟนี้นะมันมี Assault Backpack แล้วก็มี Iris Backpack นะแล้วก็ Cassette Backpack นะ อืม ก็แล้วก็ Coyote Backpack อืม ก็ ขนาดการบรรจุเนี่ยก็ มันก็จะเรียงจาก เล็กไปไปใหญ่นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเนี่ย การที่เราแดกอาหารแล้วเนี่ยเลือดเรามันก็จะจะเพิ่มขึ้นนะครับ จำนวนสามร้อย สามร้อย เอช พี นะ ก็ช่วยฮิวได้ นะ สำหรับยาเนี่ยยาสำหรับเกมนี้มันก็จะมีอยู่ อยู่หลายแบบนะครับก็ มีเป็น Medikit บัก blood bag อย่างเงี้ยนะ ก็เอาไว้เพิ่มเลือดนะ blood bag เนี่ยรู้สึกว่าเวลาเราเพิ่มเนี่ยมันจะเต็มนะ เอาอะไรอะไรมึงยื่นทำไม blood bag เนี่ยเวลาเพิ่มแล้วเลือดเราจะเต็ม แต่ medikit เนี่ย เพิ่มแล้วเนี่ยมันจะ มันไม่เต็มเออ blood bag มันจะแต่แต่ blood bag มันต้องให้เพื่อนหิวให้ครับ นี่ครับเราเจอ Assault Pack นะแต่อย่าอย่าใส่เลยดีกว่าครับแม่งมันมันให้ช่องเล็กครับ แต่นี่มันคือ Civilian Clothing ครับก็คือ ก็เป็น เป็น skin ครับแม่ ก็ไม่มีอะไรมากแม่ นะ skin ผู้หญิงด้วย เย็ดอือหือ สวยซะไม่มี <laughs> ก็หมายถึงไม่มีความสวยนะ <laughs> ทุย ก็ก็มีให้แค่นี้ก็บุญแล้วครับ นั่น เจอเลยครับคุณผู้ชมครับ มันก็คือ ปืนนะครับ ปืน เอ็ม เก้า Silent ด้วยนะครับแหนยิงแบบไม่มีเสียงครับ เอาไว้ซุ่มเงียบนะครับ แหมได้ปืนมาแล้ว ตอนนี้ครับแหมกูรอดแล้ว อยู่รอดได้แล้วครับมีปืนแล้วนะจุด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 น่า เจออะไรเอ่ย กอล์ฟขับนะก็คือไม้กอล์ฟนั่นเอง ไม่เอาดีกว่านะ เราเอามอร์ฟินดีกว่าครับมอร์ฟินมันเอาไว้ช่วย ในการแก้กระดูกหักครับแหม สมมุติเนี่ยเราวิ่งไปกระโดดลงจากหน้าผานะครับโดดลงมาปุ๊บ ขาหัก ทำไงดี นะ นะแล้วก็สามารถใช้มอร์ฟินช่วยได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยนะครับเฮ้ยเจอเบอร์เกอร์ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมเรา แค่แค่แต่แค่มอร์ฟินเรามันก็ทำให้เราหายจากอาการขาหักได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแหม ของมอร์ฟินมัน อย่างที่ว่าแล้วมันช่วยแบบ ลดอาการเจ็บปวดนะครับแต่มันก็เป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งครับ เราก็ไม่ควรจะกินมันนะเราจะไปไหนต่อดีครับแหม ดูแผนที่ดู ก็ไม่รู้นะว่าจะไปไหน เปิดแผนที่ดูครับอืม ขับตรงไปครับแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวอะไรวะ ขวาหรือซ้ายวะ เลี้ยวซ้ายนะเออ เอ้ยตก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 กูอืมเกือบตกอืม ตรงไปเลี้ยวซ้าย ซ้ายขวาวะ นะ ถึงเมืองนี้แล้วเมืองใหญ่ด้วย แต่เราก็ยังอยู่ในในทางหลวงนะ ต้องหาทางเข้าเมืองก่อน นั่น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  ชึบ มีของอะไรให้ดูไหม เฮ้ยเจอเจอ อืมไม้เบสบอลไม่เอา ต้องขับหาของไปเรื่อยๆครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเจอที่หมากระดกหมากระดกไป รถคว่ำ เอ้ยมุ้ยช่วยด้วยรถคว่ำ เย้ย เฮ้ยเฮ้ยรถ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 ไหม้แล้วรถไหม้แล้วกูต้องออกไปเลยใช่ไหม ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ไอ้เหี้ย what กูตายครับคุณผู้ชม กูตายครับ กูตายเพราะอะไรวะ รถคว่ำเหรอ ฮะ ใครได้บอกบอกผมทีครับแม่ เหี้ยตายแบบโง่ๆวะ ไม่เป็นไรครับแม่ เกิดมีเกิดต้องมีตายครับอืม เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่แต่ตายแบบเมื่อกี้มันก็ก็เกินไปนะ เหี้ย โอ้โหงั้นงั้นผมก็ขอจบ GTA DayZ นะครับแหมเอาเอาชีวิตรอดแบบกินเกียนหนึ่งก็พออย่างนี้ก็พอแล้วครับ ไม่เกรียนเกินวู้ นะ จบแล้วแม่งขอบขอบคุณที่คุณรับชมนะครับ GTA ปัญญาอ่อนแบบนี้ ไอ้สัส ถ่ายโคตรโง่ แทนที่กูจะรีบออกมาจากรถนะ ก็ไม่รู้นะครับอ่า ก็แค่นี้แหละ อืม